อุณหภูมิที่มัลดิฟนะคะ เฉลี่ยโดยทั่วไปทั้งทั่วทั้งปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด องศาค่ะ ก็ช่วง ที่เป็น high season ก็คือ สิ้นปีไปจนถึงประมาณกลางเดือนเมษายนนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศา ช่วงนี้จะร้อนหน่อย ไม่ค่อยมีฝนนะคะ ลมก็มีบ้าง แต่ว่า ช่วงที่หน้าฝน หลัง ปลายเมษาไปบางทีลากยาวไปจนถึงปลายตุลาหรือพฤศจิกายนนะคะ อันนี้อุณหภูมิสามารถที่จะ drop ลงมาที่ สิบห้า องศา ถึง ยี่สิบเจ็ด องศาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วก็คืออุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วน ปัญหาจากอุณหภูมินะคะ มัลดิฟเป็นประเทศที่อยู่กลางมหาสมุทรอินเดีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระอาทิตย์ที่ส่องลงมาตรงสู่มหาสมุทรนะคะ ก็จะกระทบกับน้ำ แล้วก็ทำให้ สภาพอากาศ ในมัลดิฟเนี่ย เวลาที่เราไปอยู่ที่มัลดิฟ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ ออกแดดนะคะ แต่เราสามารถจะได้ผิวสีแทนกลับมาได้ อันนี้คือ ปัญหาของคนที่ทำงานมัลดิฟแล้วไม่ชอบแดดนะคะ หากใครไปทำงานที่มัลดิฟแล้วเป็นเรื่องปกติมากที่จะได้ฝ้าหรือว่ากระกลับมา อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าหากรับได้ทำงานได้ค่ะ เพราะอย่างน้อยนะคะ มันต้องออกแดดทุกวันนะคะ มัน มันไม่มีที่จะไม่ให้ออกแดดเลย มันต้องมีนิดนึง มีพี่ที่รู้จักนะคะ คนหนึ่งพี่เขาก็บอกว่าพี่เขาทำอยู่หนึ่ง contract แล้วพี่เขาก็ไม่ต่ออีกเลย ตอนนี้พี่เขาไปเรือสำราญละ พี่เขาเก่ง เหตุผลที่พี่เขาไม่อยู่ก็คือเรื่องแดดเนี่ยแหละค่ะ ไปปีเดียว แล้วก็พี่เขาอยู่ไม่ได้กับแดดมัลดิฟ ก็คือไม่ขอที่จะทำที่มัลดิฟอีกแล้ว อันนี้ก็คือเหตุผลของคนไม่ชอบอยู่อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ร้อนแล้วก็ อยู่ใต้แสงแดด แต่สำหรับเราตอนที่เรา ก่อนเริ่มงานที่มัลดิฟเราก็โอเคเราก็ชิลๆกับแสงแดด เราไม่ได้แบบซีเรียสถึงขนาดนั้นก็เลยอยู่ได้ บางครั้งก็มีแบบไปเล่นน้ำ ไปตากแดดไปอาบแดดตามสไตล์ของเรา ก็ครึ่งชั่วโมงก็มานะคะ ฝ้ากระเต็มเลย แต่หลังจากนั้น ห้าหก เดือนเดี๋ยวมันก็จางหายไปถ้าเราไม่ออก แต่จะถามว่าไม่ให้มีเลยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ฝ้ากระมาอยู่มัลดีฟมันมีแน่นอน ถึงแม้ว่าจะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวก ถ้าอยู่นานๆก็ไม่รอด ถ้ามาเที่ยวอาทิตย์หนึ่งโอเค ตัวดำกลับไป ตัวแทนกลับไป แต่ยังไงพอกลับไปประเทศของคุณ ก็ ก็ฟื้นฟูผิวใหม่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าจะให้ทำงาน อ่า คอนแทรคปี สอง ปี ทำงานระยะยาวอย่างเงี้ย อันนี้ต้องยอมรับค่ะ ว่าต้องเจอแดดเป็นเรื่องธรรมดา ช่วงที่เรามามัลดีฟใหม่ๆนะคะ เหตุผลที่ อ่า เป็นปัญหาสำหรับเราก็คือเราเป็นคนมีปัญหาเรื่องไมเกรน อาทิตย์แรกนี่คือ รับไม่ได้ ปวดหัวทุกวัน ก็คิดว่า สาม เดือนคงอยู่ไม่รอดละ แต่ด้วยที่ร่างกายของคนเราเนี่ยวิเศษค่ะ หลังจาก สาม เดือนมันปรับตัวได้ อาการปวดหัวที่เป็นอาทิตย์แรกหายไปหมดเลย ก็เลยโอเค ในเมื่ออยู่ได้ก็อยู่ต่อ ในเมื่อแดดก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันละ ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าหากใครอยากจะมาทำงานที่มัลดีฟนะคะ ก็จะมีเรื่องอ่าอุณหภูมิกับแสงแดด ถ้าหากใครไม่ชอบนี่คือไม่ใช่เป้าหมายของคุณนะคะ สถานที่ที่จะมาทำงานของคุณไม่ใช่มัลดีฟค่ะ เปลี่ยนที่อื่นได้เลย